บทคร่ำครวญแห่งโลกิยะ บทที่1กำเนิดสงครามแห่งปฐมกาล นานมาแล้ว ก่อนที่กาลเวลาจะถูกบันทึก และก่อนที่สรรพสิ่งจะมีรูปนาม จักรวาลเป็นเพียงห้วงแห่งความโกลาหลที่ไร้รูปนาม ที่เรียกว่า หุนตุน ท่ามกลางความว่างเปล่านั้น มหาเทพผู้ยิ่งใหญ่พระองค์หนึ่งก็ได้ถือกำเนิดขึ้น นามของพระองค์คือ ไทชู มหาเทพแห่งมหาปฐมกาล ด้วยปรารถนาที่จะสร้างสรรค์สรรพสิ่ง พระองค์ได้ใช้พลังทั้งหมด แยกความโกลาหลออกจากกัน กำเนิดเป็นพลังขั้วตรงข้าม คือ หยินและหยาง แสงสว่างและความมืด ความเป็นระเบียบและความปั่นป่วน เมื่อรากฐานแห่งจักรวาลได้ถูกสร้างขึ้นแล้ว มหาเทพไทชูก็ได้ให้กำเนิดบุตรและธิดาขึ้น3องค์ จากแก่นแท้แห่งพลังของพระองค์ เพื่อให้พวกเขาเป็นผู้สร้างและดูแลโลกทั้งสามสืบต่อไป บุตรองค์โต เทียนหยวน ผู้ถือกำเนิดจากพลังแห่งความเป็นระเบียบ เขาได้สร้างเทวโลกขึ้นเป็นดินแดนแห่งความสมบูรณ์แบบ บุตรองค์รอง ม่อหยวน ผู้ถือกำเนิดจากพลังแห่งความปั่นป่วน เขาได้สร้างแดนมารขึ้น เป็นดินแดนแห่งเงาและความทะเยอทะยาน และธิดาองค์สุดท้อง หลิงหยวน ผู้ถือกำเนิดจากความอ่อนโยน นางจึงได้สร้างโลกมนุษย์ขึ้น เป็นดินแดนแห่งชีวิตที่มีความหลากหลาย หลังจากสร้างสรรพสิ่งทั้งหมดแล้ว มหาเทพไทชูก็ได้เข้าสู่การหลับไหลอันเป็นนิรันดร์ แต่สันติสุขอันเปราะบางนั้นดำรงอยู่ได้ไม่นาน ความขัดแย้งทางอุดมการณ์ระหว่างเทียนหยวน ผู้ปรารถนาจะควบคุมทุกสิ่งด้วยกฎเกณฑ์แห่งสวรรค์ และม่อหยวน ผู้ต้องการจะปลดปล่อยทุกสิ่งด้วยพลังแห่งมาร ก็ค่อยๆทวีความรุนแรงขึ้น จนในที่สุดมันได้ปะทุขึ้นเป็นมหาสงครามปฐมกาล แต่สงครามก็ไม่มีท่าทีที่จะได้เห็นผู้ชนะ เพราะว่าก่อนจะผนึกดวงจิตของพระองค์ มหาเทพไทชูได้วางกฎแห่งสมดุล เพื่อเป็นรากฐานแห่งสันติสุขตามเจตนารมณ์ของพระองค์ข้อสุดท้ายไว้